สถานีตำรวจภูธรโพชัยครับ วัตยัต มือลง ขวาหัน ไปจะเป็นชุดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับเทศบาลตำบลชัยบุรีเชิญครับ วัตยัต มือลง ขวาหัน ตรงหน้าวัตยัต มือลง ขวาหัน ตรงหน้าวัตยัต มือลง ตรงหน้าวัตยัต มือลง ขวาหัน วัตยัต มือลง ตรงหน้าวัตยัต มือลง ขวาหัน ตรงหน้าวัตยัต มือลง ตรงหน้าวัตยัต หัน ต่อไปเทศบาลตำบลเชียงใหม่ครับ ตรงหน้าวัตยัต มือลง ขวาหัน ต่อไป ตำบลนาคำครับ เทศบาล ตำบล
ทำไมครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเพิ่นมาอยู่กัน
ตรงหน้าวัตยัต มือลง ปฏิบัติครับ เอาพิธีวางพวงมาลาครับ ตรงหน้า วัตยัต มือลง ขวาหัน ต่อไปเทศบาลตำบลขบูครับ ทิศใต้นะครับขยับทางทิศใต้ไม่ balance กัน
แล้วครับแล้วครับ โอเคครับขอบคุณครับพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้ว
ตรงหน้าวัตยัต มือลง ตรงหน้าวัตยัต มือลง ขวาหัน ต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบล ตรงหน้าวัตยัต มือลง ตรงหน้าวัตยัต มือลงขวาหัน ต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบลกาเปียครับ ตรงหน้าวัตยัต มือลง ตรงหน้าวัตยัต มือลง ขวาหัน
นะครับ ขยับอีกครับขยับอีกครับผม
ตรงหน้าวัตยัต มือลง ตรงหน้าวัตยัต มือลง ขวาหัน ต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาไก้ครับ ตรงหน้าวันทยัต มือลง ตรงหน้าวันทยัต มือลง ขวาหัน ต่อไป
ทางนี้ครับ
นี่ครับ
ครับ
นะครับเพิ่นกากบาทไว้อยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยว
ตรงหน้าวันทยัต มือลง ตรงหน้าวันทยัต มือลง ขวาหัน ต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบลดอนดวงครับ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยว นี่เสร็จแล้ว
ตรงหน้าวันทยัต มือลง เข้าวางครับ ตรงหน้าวันทยัต มือลง ขวา หัน ต่อไปชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตรงหน้าวันทยัต มือลง ตรงหน้าวันทยัต มือลง ขวาหัน และเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอโพธิ์ชัยครับ
สองแถวมันจะดีอยู่
ตรงหน้าวันทยัต มือลง ตรงหน้าวันทยัต มือลง ขวาหัน นะครับเมื่อแล้วเสร็จชุดของหน่วยงานราชการนะครับจะแจ้งกำหนดการ สรุปไปจะเป็นชุดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับเทศบาลตำบลชัยบุรีเชิญครับ ลำดับต่อไปใครขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเข้าถวายมาลัยคล้องที่พระหัตถ์ ต่อไปท่านประธานในพิธีจะได้จุดธูปเทียน เครื่องทองน้อยต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ ทุกท่านถอดหมวกครับ ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะเข้า ถวาย ตรงหน้าบันทยัต มือลง
การ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงาน เจ้าหน้าที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพสกนิกรชาวอำเภอโพธิ์ชัยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ถวายเป็นราชสักการะ กตัญญูบูชาแด่พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอุทิศพระองค์ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ได้ทรงปกครองประชาอาณา ทรงปกครองอาณาราชอาณาจักรให้มีความมั่นคง ร่มเย็นเป็นสุข ทรงพระราช อุตสาหะเสด็จประพาสต้น เพื่อสดับตับฟังความทุกข์สุขของประชาชน ในท้องถิ่นต่างๆ พระองค์มีพระราชดำริ พัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรือง ในทุกๆด้าน ทรงนำเอาวิทยาการที่ได้เสด็จ พระราชดำเนินไปเยือนต่างประเทศ มาวางรากฐานในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ทั้งการ
อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า วันทยหัตถ์ มือลง สิทธิ
ของพระองค์ไว้ในดวงใจตราบนิรันดร์
ยืนสงบนิ่ง1 นาทีครับ ปฏิบัติ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม